สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อาพูดนะว่าเวลาที่เราซื้อไม้แบดนะครับเราควรที่จะซื้อรุ่นแบบ top top ตั้งแต่ตอนแรกเลยหรือเปล่านะครับเนี่ยอย่างของพี่อันนะครับก็ถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับของแบรนด์ วี เอส นะครับก็เขาบอกกันนะครับว่าอย่างแรกนะครับถ้าเกิดคุณนะครับไม่เคยตีแบดมาก่อนนะครับแล้วอยากจะมาตีเนี่ยแล้วอยากจะซื้อแบบเฮ้ยพี่อันขอไม้แรกไม้ดีๆไปเลยหรือเปล่า ไม่แนะนำนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าไม้แบดที่ดีเนี่ย ไม่มีอยู่จริงนะครับไม้แบดที่ดีเนี่ยคือไม้แบดที่เข้ากับเรานะครับแล้วก็สไตล์การเล่นของเรานะครับคือมันก็จะมีนะครับถ้าเกิดพูดง่ายๆคือมีสายบุกนะครับก็คือสายเน้นตีครับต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 ีนะครับแล้วก็สายรับนะครับก็คือ สาย speed ก็คือสายรับแล้วก็สายออราวก็คือนะครับผสมทั้งรับแล้วก็ผสมทั้งสาย speed นะครับแบบเล่นเร็วดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณนะครับ ไม่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยแล้วคุณก็มาซื้อไม้เลยอ่ะบางทีอาจจะไม่ถูกกับคุณนะครับคุณอาจจะเป็นนะครับสายเขาเรียกอะไร speed นะครับแต่ว่าให้คุณเนี่ยอาจจะไปซื้อผิดนะครับไปซื้อไม้ที่เป็นแบบสายรุกนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาตีเวลาอะไรปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันก็จะแบบไม่เข้ากับจังหวะของคุณนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่พี่อันบอกก็คือว่าเฮ้ยคุณก็ควรที่จะนะครับซื้อไม้แบบเกรดกลางๆนะครับซื้อไม้แบบออราวนะครับเป็นที่เป็นรุ่นออราวแบบเกรดกลางๆไปก่อนนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยพอคุณเล่นไปสักประมาณครึ่งปีนะครับหรือหนึ่งปีเนี่ยคุณจะรู้แล้วแหละว่าเฮ้ยคุณจะเป็นสไตล์ไหนนะครับถ้าเกิดคุณเป็นสไตล์บุกนะครับคุณก็ซื้อไม้สไตล์บุกนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณเป็นสไตล์รับนะครับสาย speed คุณก็ซื้อสไตล์สาย speed ไปนะครับมันก็จะแบบว่าถูกต้องกว่านะครับเพราะว่าเนี่ยอย่างพี่อันเนี่ยพี่อันก็เคยเล่น เล่นมาแล้วนะดังนั้นเนี่ยพี่ก็เลยสามารถรู้ว่าเฮ้ยอ๋อพี่อันนะครับเป็นสายพวกออราวนะครับพี่ก็เลยไปซื้อรุ่นนี้มานะครับเพราะว่าถ้าเกิดนะครับ คุณนะครับซื้อโดยไม่ดูตัวเองนะครับสมมุติว่าพี่อันเป็นสายออราวนะแล้วพี่อันซื้อแบบไม้แบบบุกมานะสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือเฮ้ยมันก็จะตีไม่เข้ากับพี่อันนะครับดังนั้นสิ่งที่ อย่าลืมนะครับก็คือว่าไม้แบตที่ดีที่สุดไม่มีครับมีแต่ไม้แบตที่เข้ากับตัวเรานะครับผมโอเคครับจะจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับถ้าฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ